สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะฮะสำหรับตัว Fortuner Legender ใหม่นะครับผมตัวนี้ มาในชุด VazoomaXT นะครับผมเป็นสีขาวมุกนะฮะสำหรับตัวFortuner Legender สีขาวมุกนะฮะด้านหน้าจะตัดด้วยสีดำเงานะฮะแล้วก็ตัวดำด้านนะครับ เพิ่มความสปอร์ตด้วยคลิปสีแดงนะฮะด้านหน้าด้วยนะครับผม ตอนนี้นอกเหนือจากชุดแต่งรอบคันนะฮะก็จะมีพวกอะไหล่แต่งนะฮะแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็นคิ้วคาร์บอนนะครับผมเป็นคาร์บอนลาย2นะฮะเป็นผ้าแท้นะครับผม แล้วก็จะมีเบ้าตัดหมอกเป็นคาร์บอนแท้นะครับผม รับกับตัวคิ้วไฟอย่างสวยงามนะฮะ ตัวนี้นะครับผม หล่อๆแนวสปอร์ตกันเลยทีเดียวสำหรับตัวFortuner Legender คันนี้นะครับผมด้านข้างเองนะครับผมก็จะมีตัวไฟเลี้ยวแบบ sequential light นะครับผม ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะฮะแบบวิ่งนั่นเองนะครับผมรับกับตัวไฟเลี้ยวด้านหน้าด้านหน้าและด้านหลังอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนด้านข้างนะครับจะมีบันได กาบบันไดตัวนี้นะฮะเพิ่มเติมความสปอร์ตเข้ามาให้ อย่างโฉบเฉี่ยวอีกด้วยนะครับผม มือเปิดนะฮะจะเป็น คาร์บอนแท้นะครับผม GR Sport ดำเงาเป็นคาร์บอน แบบเงาๆฉ่ำๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีกันรอยเบ้ามือด้านในนะครับเป็นแท้ Toyota ฮะเป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับผม ส่วนด้านหลังเองนะครับจะมาพร้อมกับตัวท่อแบบใบไม้นะฮะสไตล์สปอร์ตนะฮะตัดด้วยสีขาว แล้วก็เป็นสีดำด้านตัดด้วยดำเงานะฮะมีคลิปสีแดงนะฮะผมมีสติ๊กเกอร์คำว่า Vazooma นะฮะ XT อยู่ด้านหลังแบบนี้ด้วยนะฮะเป็นของแท้นะครับผม เพิ่มเติมนะฮะ กันรอยท้ายนะครับผมเป็นกันรอยท้าย Legender ใหม่คลิปแดงนะครับผม รับกับตัวสเกิร์ตอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ กันรอยท้ายตัวนี้นะผม ไฟทับทิมท้ายลูกค้าสามารถเพิ่มเติมเป็นไฟทับทิมท้ายทรงเบนซ์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็น2 step แบบ rebrake นะครับผม รอแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเดี๋ยวพาดูรอบคันกันนะครับ ท่านใดสนใจที่จะเพิ่มเติมความหล่อให้กับตัว Legender ของท่านแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ LK Auto ของเรานะครับผม พร้อมให้บริการนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ